ทุกคนตอนนี้เราออกจากบ้านมาแล้ว แล้วก็นัดนางนิวกินีไว้ดูล่มสิตอแหลมาก ตอนนี้คือหิมะถล่ม New York ก็ snowstorm เนาะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือนัดอีนิวไว้ ตอนนี้อีนิวกำลังจะแข่งตายหน้าโรงหนังนะให้มันไปรอหน้าโรงหนังเนาะ แล้วก็ดูร่มสิทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวจะพาไปดู Central Park กันว่าหิมะตกๆงี้มันจะสวยหรือเปล่า แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่านะ เพราะว่าดูทรงแล้วหิมะไม่น่าเกาะต้นไม้ ถ้าไม่เกาะต้นไม้ก็คือเท่ากับไม่สวย โอเคจ้า โอเค ทุกคน ตอนนี้คือกระเทยสรุปคือ กับอีนิวต้องลงรถไฟไปเนาะ
ตอนแรกจะอะไรนะจะเดินไป
เพราะว่า เราว่าจะเดินไปก็จริงๆไม่ไกลหรอกสถานีรถไฟก็แค่
พักก่อน
stop เดียว
เออ
แต่ว่าดูบรรยากาศก่อนนะคะ ทุกคน จะให้กูเดินไปนะคะ พักก่อนเนาะ อ่ะลงรถไฟลงรถไฟอ่ะให้ดูรถไฟ คุยหน้าปังมากเลย มืด เดี๋ยวถอดหมวกก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าของกอล์ฟ <laughs> แรงมากนางนิว นัดนางนิวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ
งงโลกไม่เอามาทำไมก่อน
เอามากางแอปไงนิวล่มน่ะ
เอาเป็นคอนเทนต์ให้แบบไอ้นี่หรอ
ถ้าเป็นจะเทยก็ ต้องจ่ายไหมมานี่มีนิวกูจะกระโดดเข้าแบบไม่จ่ายเงินถึงถ่ายนะ
อย่าเลยไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวโดนสาป
ถึงถ่ายเร็วๆไม่มีใครทราบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีนิวต้องมากลัวละมานี่นะก็ไม่ต้องจ่ายนะแล้วก็แหกกีนะ แหกกีนะเข้าไปนะ ก้าวเข้าไปเลย กลัวทำไมเราลูกคุณหนูชิคๆใสๆจ่ายทำไมค่ารถไฟเนาะ ไม่ต้องจ่ายเพราะเป็นจะเทย เป็นจะเทยเขาไม่จ่าย
ขายาวก็คือ
ขายาวก็คือจบแล้วกระโดดเนาะ นั้นนิวเนาะวิดูสิขนมีขน
เออคนสีเดียวกันเลย
เป็นความขนเนาะเป็นเทย มารอรถไฟรถไฟแค่ stop เดียวกูไม่เดินหรอกบรรยากาศแบบนั้นนะ ชิคใสๆนิวกล้องนี้คือปังมากเลยนะ
อ่า
คือฉันแบบปรับหน้าเนียนสูงสุด
เราต้องมองตรงไหนอ่ะ
ก็มองตรงกล้องไง
อ๋อโอเค
คือหน้ามันจะเนียนสูงสุด
นี่เราก็ว่ากันไป
อ่ะตอนนี้ก็อยู่ในสถานีรถไฟอันสวยงามของ New York กับนิวกินีแล้วก็ รอรถไฟ
ต้อง ถ่ายอะไรอ่ะ
N
8 นาทีมั้ง
8เลยเหรอ
ดีเลยด้วย
ดูช่างหีแม่งอ่ะรถไฟรอ8 นาทีก็ยังดีกว่าเราเดินเสี่ยงตายไปแบบเมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้
เราจะไปตายตรงนู้นแทน
เออ
ตอนนี้ไปคุย
อันนี้เพิ่งจะกลับพี่จะกลับเพิ่งมา
อยากกลับบ้านแล้วอะ
จะกลับเพิ่งมาจะกลับบ้านแล้ว รถคนละฝั่งเนาะ โอเค
อีหมอนะ
รถไฟมาแล้วจ้ะทุกคนโอ๊ย รถไฟมาแล้วอีนิวดีใจสิ
อ้า
อีนิวดีใจ รถไฟมาแล้ว เราต้อง happy นะนางนิว รถไฟมาแล้ว
ลมแรงมาก ภาพรถ
ต้องนั่งนะแค่สถานีเดียว โอเคดูสภาพรถไฟอีดอก แบบเหี้ยมาก ถึงแล้ว
เปียก
เฮ้ยพี่ขาทำอะไรเอ่ยเอ้าเฮ้ยเป็นไรอุ้ยโอเคไหมรถไฟหนีบเขา โอเคนึกว่าเขาจะตาย เขาไม่ตายดอกตกใจหมดรถไฟหนีบเขาเมื่อกี้ก็เคยแบบตกใจเนาะ ทั้งที่กูไม่ตกใจเลยดอก
ไม่แล้วเขาขึ้นมาทำไม
เขาขึ้นผิดทาง
ขึ้นผิดทาง แล้วเขาก็โดนแหก
มาทุกคนตอนนี้คือถึงแล้ว
ก็เรทนี้แหละ
ถึงแล้ว นี่ไง
ถึงแล้ว
อุ้ยถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราจะได้ไปเห็น ต้นไม้ใบหญ้า นะจ๊ะ
ที่คลุมไปด้วยสโนว์
เดี๋ยวกลัวร่มมาทำไมก่อนกลางร่มเอาร่มมาทำไมก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปไงถือรูป
ขึ้นหนักหนามาใช่ต้องแอปถ่ายรูปถือร่มเนาะ ถึงแล้วนะทุกคนโอ๊ย นี่ Central Park คริสเตียนลาบูตอง
เย็นหัวเวอร์
นี่นะทุกคนเจอมาแล้วนะคะอีตัวต้นเรื่อง มาพี่ตอง
ก็ จะเป็นดาราคนแรกของช่องนะจ๊ะ
ใช่พักก่อนนะ กูเกลียดเลนส์นี้มากเลยมันเข้าใกล้เกินไปมันซูมไม่ได้ด้วยนะ
จริงเหรอแล้วมันให้ออกกว่านี้ไม่ได้หรอมันใกล้ไปเนาะ
ไม่ มันเป็นเลนส์อะไรไม่รู้
ต้อง GoPro
ฟัง
มันจะเห็นนะโอ้โห หนาวไปก่อนเลย
อุ้ยนิวคือเย็นมาก ว้าย เมืองในฝัน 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 ว้ายเมืองในฝัน ว้ายสวยมาก ว้าวไหม ว้าว ว้าวไหม
กูมาทำไม
ว้าว ว้าวว้าว กลัวทำไม กลัวทำไมนิวทางนี้ เดี๋ยวว้าวก่อน
ไม่ใช่แค่เรา
อุ้ยนิวเราเหมือนลูกคุณหนูที่แบบเรียนอยู่เกาหลีแบบ
จริงอุ้ยเหมือนอยู่นะ
โอปป้าสลังเฮ
เออ
โอปป้าอุ้ยนิวมันดูสวยมากเลยมึงดูบรรยากาศ
ถอดหน้ากากหนึ่ง ใช่
วิปังมากเลยนิวเหมือนลูกคุณหนูอะ
จริง <laughs> รู้คุณหนูมาชุบตัว
ลูกคุณหนู มาชุบตัวที่นิวยอร์ก
พอดีว่ามีปัญหากับที่บ้านนะคะ
ก็เลยแบบวีนไง
ก็เลย
ก็เลยวีน
โดยขอออกมา living best อะไรนะ <laughs> ที่เขาชอบพูดกันอะ
ไม่รู้
living best life <laughs> ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> พูดยังพูดไม่ถูกเลยอุ้ยมันก็เก๋อยู่นะ
โอ๊ย โอ๊ยนิวโอ๊ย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 นิวพี่จะกระโดดเข้าไป ทุกคนเรากำลังจะกระโดดเข้าไป อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ นิว นิวโอ๊ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
กูทำอะไร
เล่น
โอ๊ย
หน้ากาก
เหี้ย
นี่แกล้งมาเนี่ย
ไม่ได้แก เหี้ย มีเยี่ยวหมาปะเนี่ย
เดี๋ยว คือ
เดี๋ยวซูมมันโดนซูม
ทำไมมันซูมอ่ะอ๋อนี่ไง
อันนี้ปู กูไม่ได้แกล้งอะ
ตอนนี้อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
อ๋อ
ทาสีเหลือง กูไม่ได้แกล้ง
คือนางแบบว่า
กูล้มจริง กูล้มจริง
เล่นใหญ่มากอี
เหี้ย กูล้มจริง
แม่ แล้วตา
กูล้มจริง
เป็นคอนแทคเลนส์ต่อขนตาบาย
ช็อตไม่ต้องมาช็อตนี่เราไปเล่นสเก็ตบนนุงกันเถอะ เจอแล้วนะคะไอตัวต้นเรื่องค่ะ
เดี๋ยว ขอถ่ายไอ้นี้ก่อนอ่ะ
มา อะไร
ถ่าย
อ๋อ story
story ได้
ทุกคนตอนนี้คือถามว่าหนาวไหมกูหนาวมาก
แต่
ลบเท่าไหร่แล้วนิววันเนี้ยดูขนตาก่อน
ลบถ้าเป็น ฟาเรนไฮต์ก็16 17ฟาเรนไฮต์ก็ประมาณ
-9
-8
-8 -9
-8 -9 ใช่ก็ถือว่า
ตอนนี้คือที่จับกล้องอะเป็นน้ำแข็งหมดแล้วมือไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย
แล้วกล้องก็คือติดหิมะติด
ติดเลนหิมะเต็มไปหมดแล้ว เป่าแล้ว โอ้ทุกคน oh my god ตอนนี้เราอยู่ที่ New York This is New York City นะคะ New York City Hi guys
อันนี้รถ เออซีนนี้ซีนเมื่อกี้ดี
ซีนี้ได้อยู่ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณเพื่อนสาวดาราเอ็กต้าแห่งช่อง
ดาราเอ็กซ์ตร้า ตัวประกอบ
ตัวใหม่ นิวคือ ทุกคนปกติมันสวยกว่านี้นะเราว่าหิมะมันตกเห็นไหมมันเป็นตกแบบฝอยๆลงมาเหมือน flurry
ไม่เพราะว่า มันไม่ได้หนาวแบบจนมันแบบ หิมะมันเกาะเนี่ยตอนต้องเกาะเกาะเกาะเป็นอย่างเงี้ย
มันต้องเกาะอย่างนี้เดี๋ยวไปหาไปดู
ไม่ลมแรงเมื่อคืนลมแรง
ใช่เมื่อคืนลมอ๋อลมมันแรงมันก็เลยไม่เกาะ
ใช่ มันต้องลมนิ่งแต่หิมะตก
นี่ไงมันลงมากองอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคน
ถึงจะได้ ถึงจะได้แบบว่าไอ้นี่ไง
นี่มันจะเกาะแบบนี้
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็น
นี่ไงแบบ
snow เกาะ
ใช่
อยู่บนกิ่งไม้
ตอนนี้คือ หูนี่ไม่มีความรู้สึกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
ใส่ถุงมือก่อนเถอะแม่เดี๋ยวมือนี้
ใส่ถุงมือก่อนใส่หมวกก่อน
หน้ากากก็
หน้ากากกูไม่ใส่หรออีดอก
เอออุ้ยแล้ว แต่ว่าเนี่ยอื้อหือ
ปังไหม
ดอก
หัว กระเทยแช่แข็งกระเทยเอสกิโม <laughs> สวยนะมิว ไปเขียนรถเขาไหม มึงเขาเล่นแบบมีความสุขมากเลยอะ
อยากเล่นแบบนอนอุ้มลงไป
นี่ไงมีอุ้ย alright
อ่า
อ่ะนิวล้มลงไปเร็วๆล้มลงไป จะถ่ายให้สวยๆจะเอาอันนี้ตีนี่เอา story ใช่ไหม ค่อยๆยืนแล้วก็ล้มลงไปเลยนะ
หรอ
อ่ะมาเอากระเป๋ามานี่
ไปทางนี้เขาห้ามเข้านี่หว่า
เข้าได้เข้าได้มาเข้าไปเออ ใครจะมาด่ามึง ไหนว่าอย่าเพิ่งนะกล้องทำอีนิวอย่าเพิ่งนะกล้องทำยังไงกล้องวิดีโอทำยังไง
อ๋อ ถ่ายเดี๋ยวถ่ายไว้เลยก็ได้
เอออ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
โอเคนิวไปยืนนะแล้วก็ล้มลงไปเลยหิมะสวยๆ
เอายัง
เอาเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ปังมาก
เจ๊
เจ็บจริง
ขอบคุณค่ะ
เออ มา
เจ๊
นิวเจ็บไหม
เจ๊
เออ มาคราวนี้ถ่ายพี่จะไปเดินกลางร่มออกมาเป็นเซเลบริตี้สาว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันนี้มันถ่ายอยู่แล้วนะแค่ถือเฉยๆเดี๋ยวมันจะไปถือร่มกลางร่ม
ได้ อันนี้ถ่ายแล้วเนาะ ค่อยไปตัดเอาเด้อ
เออถ้ามันเป็นขอบสีแดงๆก็แสดงว่ามันถ่าย
ไกลไปนะ เฮ้ยสวยสวยสวยดูแบบลูกคุณ
เดี๋ยว เอาไปกันเถอะใส่ถุงมือใส่ถุงมือ โอ๊ย
นะ
คุณหนาว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมือหูไม่ไหวแล้ว มือไม่มีความรู้สึกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โอ๊ย
ถ่ายเสร็จก็คือตัดมือหนึ่ง
ตัดมือ ใช่ต้องตัดมือแล้วหนึ่งโอ๊ย โอ๊ย อ่ะนิวเราไปปีนกันเถอะนี่ มาทุกคนเราจะพาปีนขึ้นไปดูในบรรยากาศที่ว่า
No, I was just like walking like nearby.
ทิ้งเขาแล้วมาหาฉัน โอ้โห หูตอนนี้คือ ตอนนี้หูคือ ไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว มือก็ปวดเหมือนแช่น้ำแข็งแบบ
แม่ไม่ใส่หมวกอ่ะ
แป๊บนึง
ใส่หมวกเถอะ
แป๊บนึงอ่ะหล่อนถือไปก่อน
เอออ่ะ เดี๋ยวให้นางใส่หมวกก่อน <laughs> เพราะว่าหนาวมาก
หนาวจริง
ไม่หมวกบวกของที่สั่งมาจาก <laughs> สัวถาวว่า เออ
มาส่วนเถาอะไร Bergdorf Goodman ตรงนี้เพิ่งเดินซื้อมาตรงนี้เองนิวฮัลโหล
อ๋อ มงแคลนะคะ มาโลโก้ต้อง ผิดด้านโลโก้มันอยู่ฝั่งนี้ต้องให้ตรงเดี๋ยวเขาไม่รู้
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นของจริง
ว่าใส่มงแคลเออ
เออ
ใช่เหมาะกับบรรยากาศ อย่าลืมลม <laughs>
ลง
นี่นะคะบรรยากาศ
พานิวมาปีนเถอะทุกคนจะพานางนิวขึ้นไปปีนอ่ะภูเขาหิมะ
อันนี้หรอ
ใช่ มึงกล้าเสี่ยงตายขึ้นไปไหม
แล้วดู ชุด
ไงมันตาย
ลื่นจริง
ไม่ไหวนะ ลื่นมากนางนิว
โอ้ยไม่อยากไปนี่ไม่อยากไปทำงานแล้วอยากอยู่นี่นานๆกูสนุก
ไม่อยากจะทำงานแล้วใช่ไหม
ไม่เคยมาไง
สวยปะนิวดูดิอ่ะ
แม่มุมนี้สวยแม่
มีขึ้นไปตรงนี้สวยกว่าพี่พาขึ้นไป ไม่แคร์ เราจ่ายภาษีเขาไม่ได้จ่าย ใช่นี่บนนี้สวย โอ๊ย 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 New Frozen Lakes นิวน้ำแข็งกันเป็น frozen แล้วนะเห็นไหม นู่นน่ะ อ่ะไปนั่งตรงนั้นสวยๆเลยแล้วถ่ายให้เข้ากล้องแบบ
ไหน
อ่ะเออเอากระเป๋ามา กระเป๋าที่ต้องออกมานะกระเป๋าว่างนี่ พวกบุ้งบงทั้งหลายเนี่ย เออ หุยนิวสวยมาก บรรยากาศคือได้มาก ทุกคนตอนนี้คือสวยมากนี่ข้างหลัง
คือตอนนี้สภาพคือ
สภาพคือเป็นยังไงคะนิว
เย็นตูด
มัน เย็นด้วย <laughs> มานี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้สวยๆ ทุกคนพาดูวิวอ่ะดูวิว สวยไหม หากข้างหลังก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ New York ทุกคนหมวกของก๊อฟนะพูดก่อน ไม่ได้ซื้อของจริง ป่ะนิวไปกันต่อ
หนาวมาก
นี่นะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่บรรยากาศ นะ เขาจะเป็นความหนาวเย็น
มีเป็ดด้วย
อากาศวันนี้-9แต่หนูนี่ไม่เป็นไรเลยนะ ไม่หนาวเหรอลูก ไม่หนาวเหรอไปแล้ว น้องไม่หนาวเลย อยากปีนขึ้นไปบนนี้แล้วก็ล่วงไปจังเลยอ่ะ ตอนนี้เริ่มเอือดแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้ไปพยายามถ่ายรูป มองอะไรก่อนอ่ะนิวหันมา บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นะ
Sorry ก่อน
เป็ดข้างล่าง นิวเราสามารถไปยืนบนพื้นน้ำแข็งได้เลยนะ
แม่เลย
กูจะให้ไปยืน
ออกข่าว
มึงต้องออกข่าวมึงจะได้เป็นคนดัง
ก็คือตุ๊ก
ปานิวเดินกลับมาทางนี้ดีกว่าไหมหรือว่ายังไง ทางนี้แหละเนาะ เออมันปวดมือมา สวย อ่ะเลี้ยงนก มีเป็ดลงไปไม่นิวป่ะไปกันนะ เออ จะไปแย่งซีน อ่ะถือให้หน่อย อ่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็ อากาศตอนนี้คือหนาวมากเลย แป๊บนึงนะ
มุมนี้สวยมาก
โดนเขา
อ๋อ
เดี๋ยวเขาทุบหน้า มานี่เล่นเล่นถ่ายแบบ
สวยสวย รอป้าออกไปจะได้ไปถ่ายเนี่ย ต้องรอคิวนะคะเพราะเป็นจุด เด่น
อากาศดีมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่อยากเป็นกับเธออีกต่อไปแล้ว
ไปป้าไปละอ่ะเอากล้องไปก่อนนะป้าไปละ
มาเข้ามา นี่คือเป็นน้องนกนกข้างหลายนะนก นกนกโอ้ยน้องนกกลัว นกหนาวเหรอลูก เขาให้มันกินอะไรวะ
ไม่รู้
มันกินอะไรกันอะ
เออ
กินอะไรกันลูก กินอะไรกัน ทางนี้ก็กำลังแบบว่าทำอะไรอยู่ไม่รู้ สวยอะ
ก็ไม่มีสาระอะไรหรือว่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสาระอะไรเลยกับคลิปนี้ก็คือ
ตอนนี้คือเริ่ ม enjoy กับบรรยากาศแล้วนะตอนนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้อ่ะมานี่ โอ๊ย นิว
นี่ก็คือ
ถ้าคอนเทนต์เราได้ไปยืนตรงนั้นคงสะใจเนาะนิวเนาะ
ใช่
ตอนนี้ไม่มีสาระอะไรแล้ว
ไม่มีเลยเพราะว่าก็มาพามาดู อะไรนะ
Central Park ตอนหิมะตก
เออใช่
กระเทยเริ่ม feel ไงช่วงนี้ feel ว่า feel relax
อืม
feel ไม่อยากกลับ feel ไม่อยากไปทำงาน
อ๋อมันมีทางเข้าตรงนั้น
แล้วเราปีนเข้ามาทำไม ทางเข้าอยู่นู่นอ๋อเขาบังอยู่ไงตอนแรก
เออ เออเราไปติดกล้องเขาหรือเปล่า
เชิด
ยูทูบเบอร์สาว
ยูทูบเบอร์สาวต้องดังไปทั่วโลก ดูบรรยากาศ พานิวเดินไปเรื่อยกันโอ้ยเวียนหัว เวียนหัวหมุนหมุนเมื่อกี้โอ้ยตาย เวียนหัว หานิวไปกันเถอะ แล้วถ่ายรูปก่อน
ต้องรอเนาะต้องไปส่งเองดีกว่า
Sorry thank you นมผงเล่นอะไรจ้า ว่าบรรยากาศ อ่ะเป็ด วันนี้นิวต้องไปทำงานเหรอหรือว่าไหน
ใช่บ่าย 3เนี่ย
โอ้ย
เสียดายมาก ก็คืออยากแค่มาถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน
เออเรื่องของเรื่องมาถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน อากาศคือแบบ หนาวมาก เธอหนาวมากตอนนี้คือหนาวจนไม่รู้สึกอะไรแล้วมันไม่หนาวมันเย็นจนมันปวดจนมันแบบ ความเหือดแห้ง
เห็นเขาบอกเขาจะมีอะไรนะ
อะไร
snowball fight อะไรไม่รู้อะที่โยนหิมะที่วอชิงตันพาร์ค
อ๋อที่ วอชิงตันสแควร์พาร์คไม่ใช่ตรงนี้เด้อทุกคน
เออ
ทุกคนเป็ด
ทำไมเป็นไม่มีหิมะก็
เออ
อืม
ทำไมไม่หนาวหรอ
เออจริง
นิวกลับบ้าน
เฮ้ย
นิวขึ้นมา
หัวเขียว
นิวกลับบ้าน นนอีนมผงปลาโฮมใส่นะไม่ไหวนะ
เออ เนี่ย milk dust จริงๆแล้วไม่ใช่หิมะนะคะทุกคน
milk dust เต็มหัว คือ milk dust
เป็น milk dust พอแล้วเหรอ
พอแล้ว ท่านผู้ชมคะสรุปคือไม่มีสาระอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยในคลิป
เอาหนึ่งก่อนหนึ่ง
เออ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม ท่านผู้ชมคะสรุปคือไม่มีสาระอะไรเลยนะตอนนี้นะก็คือมา
ใช่ไม่มีความรู้
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยก็คือมาเฉยๆมาดูบรรยากาศที่ตอนนี้คือพูดไม่ได้แล้วแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่แบบ
วิปากแข็งอะนิวมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
จริง
เฮ้ยมันเก่ง ปากเก่งแล้วทุกคนไปแล้วไม่ไหวแล้ว
จริงมันชา มันชาคือตอนนี้โดนตบหน้าไม่เจ็บแต่ว่าอย่าเลย
มันตบหน้าก็ไม่เจ็บแต่ว่าขอลองไหนลองดูสิ
<laughs>
ตบหน้าไม่เจ็บอีนิวบอกตบหน้าก็ไม่เจ็บ ลองทุบหน้าดิจะเจ็บไหม
ตอนนี้ก็คือโบท็อกฟิลเลอร์อะไรเข้าได้นะคะเพราะว่าไม่เจ็บ
ไม่โอ้ยนิว
อุ้ย
มันเก่งไปแล้วทุกคนหน้าเก่งหน้าเริ่มเบี้ยวแล้วไปค่ะ
ใช่
อ่ะจบโอ้ยมาถึงบ้านแล้วเธอต้องรีบจบคลิปคือนี่หน้าคือเมื่อกี้อ่ะพอตอนที่ปิดกล้องตอนในสวนใช่ไหม ปากฉันเบี้ยวอย่างเงี้ย หน้าฉันแข็งแล้วฉันพูดไม่ได้ อย่างนี้นะเธอ แล้วทีนี้ก็ช้าช้าเขารีบรีบขึ้นรถไฟใช่ไหมรถไฟมาพอดีขึ้นรถไฟมาถึงบ้านนี่นะค่อยดีขึ้น ไม่หาทำคือจริงๆอ่ะอากาศเมื่อกี้ตอนในโทรศัพท์มันบอกว่า-9ใช่ไหมถ้าเป็นเซลเซียสนะ แล้วก็ ถ้า เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นความรู้สึกจริงๆเวลาลมมันตีหน้าอะไรเราจริงๆอ่ะความจริงที่มันเป็นอ่ะมันแบบ-19อย่างเงี้ยเธอไม่หาทำอีกแล้วโอ้ my god รอดตายกลับมาบ้านพักก่อนเนาะ เออ